สวัสดีครับนักเรียน ครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียน กันในรายวิชาดนตรีสากลปฏิบัติสองนะครับ รหัสวิชาสสามศูนย์สองศูนย์สองครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองนะครับก็ เราจะมา เรียนในช่วง เรียนออนไลน์นะครับก็ วันนี้สำหรับ วิชาปฏิบัติดนตรีนะครับก็จะเรียนในเรื่อง กลองชุดนะครับเทอมนี้เราจะปฏิบัติกลองชุดเบื้องต้นกันนะครับ ก็ อย่างแรกเลยนะครับการที่เราจะปฏิบัติหรือทำอะไรนั้นนะครับเราควรจะ รู้จักนะครับในสิ่งนั้นๆที่เรากำลังจะ ปฏิบัติหรือกระทำนะครับเพื่อเราจะได้เข้าใจ นะครับในด้านต่างๆของ กลองชุดที่เราจะ เรียนกันในภาคเรียนนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราจะมารู้จักอุปกรณ์ หรือองค์ประกอบหลักๆของกลองชุดนะครับที่ มีใช้ ในปัจจุบันนะครับอ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยเนาะ นะครับส่วนประกอบของกลองชุดนะครับก็ จะประกอบด้วย กลองลักษณะต่างๆหลายๆใบนะครับรวมถึงเครื่องทองเหลืองด้วยนะครับก็คือพวก ฉาบพวกไฮแฮทหรือ แฉต่างๆที่ เราเคยเห็นตามวงดนตรี ในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นวงร็อกวงป๊อปวงแจ๊สนะครับหรือจะเป็นวงลูกทุ่งก็ตามนะครับก็จะมีใช้กันเนาะทีนี้กลองชุดเนี่ย นะครับเขาก็เหมือนกับการที่เราเอาเครื่องดนตรี ที่เป็น เครื่องกระทบหรือ กลุ่มเครื่อง percussion เนี่ย เอามารวมกันนะครับและใช้ ผู้บรรเลงเพียงหนึ่งคน บรรเลงหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันนะครับก็คือเอากลองใหญ่ ของวง ออเคสตราหรือวงโยธวาทิตเนี่ยนะครับมาทำเป็น bass drum นะครับที่เป็นกลองใหญ่ลูกล่างเราจะดูไปนะครับเอากลอง snare ลูกเล็กมา ใส่ขาตั้งวางเอา ฉาบสองใบมาประกบกันเป็น hi-hat อะไรอย่างนี้นะครับเอากลองทอมที่มีขนาดต่างๆกันมาเรียงกัน ครับโดยอาจจะใช้โครงเหล็กหรืออะไรขึ้นรูปให้สามารถเรียง เกาะก้อนกันเป็นกลุ่ม นะครับ เราก็เลยเรียกกลองว่ากลองชุดเพราะว่าเป็นการจัดชุดของ กลองแต่ละชนิดนะครับอ่า ทีนี้การเอากลองชุดมาบรรเลงเนี่ยก็สามารถบรรเลงได้หลายวงนะครับ เช่นวงคอมโบ วงสตริงคอมโบ วงป๊อปวงแจ๊สวงบลู นะครับบางทีก็อาจจะนำไปใช้ในวง ออเคสตราก็ได้เหมือนกันครับคือสามารถเอาไปได้หมดอะไม่ว่าจะเป็นบรรเลงดนตรี ในลักษณะใดนะครับสามารถเอาไปประยุกต์เข้าร่วมได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า องค์ประกอบของกลองเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอ่ะ อย่างแรกเลยกลองใหญ่นะครับ หรือ bass drum นะครับ กลองใหญ่เนี่ยจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆ กับกลองใหญ่ที่ใช้ในวงดุริยางค์นะครับ แต่ขนาดแตกต่างกันคือ กลองใหญ่ของกลองชุดเนี่ยจะมีขนาดที่นิยมใช้ทั่วไปคือ ขนาด สิบสี่คูณยี่สิบ นิ้วนะครับ หรือ สิบสี่คูณยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ก็เป็นกว้างคูณยาวเนาะ มันก็จะมีผลต่อเสียงนะครับ การที่ ไอ้กลองใหญ่ด้านล่างเนี่ยที่เราเรียกว่า bass drum เนี่ย นะครับ เออ มัน กว้างหรือยาว นะครับ ก็จะมีผลต่อ เสียงที่เรา ตีออกไปนะครับ อ่าจะมีอุปกรณ์ประกอบกลองเหมือนกลองใหญ่ที่ใช้ในวงดุริยางค์ทุกประการเลยนะครับ แต่เวลาบรรเลงไม่ต้องใช้ ขาหยั่งรองรับนะครับ เพราะมีขา หยั่งติดมากับกลองใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีเป็นเหล็กสองข้างยืดออกมานะครับ เพื่อทำให้กลองนั้นตั้งได้นะครับ อ่า เป็นการยึดตัวกลองให้ติดอยู่กับพื้นนะครับ เพื่อเวลาเรา เหยียบตัวเพดลเนี่ย หรือที่เราเรียกว่ากระเดื่องเนี่ย มันจะไม่เลื่อนไปไหนนะครับ บางยี่ห้อก็จะมีแบบ ปลายเหล็กแหลมๆออกมาด้วยอ่ะ เห็นเมาส์ครูไหมอ่าที่เป็นรูปมือครับเนี่ยไอ้เหล็กสองอันนี้ครับ บางทีตรงนี้เป็นลูกยางก็จะทำให้ ไม่ขยับ หรือบางทีเป็นหัวเหล็กแหลมๆนะครับ ปักทิ่มลงไปใน พื้นที่ตรงนั้นได้เลยอ่ะ อ่านี่เป็นกลองใหญ่เนาะ ต่อมา อันที่สองครับกลองเล็กหรือ snare drum นะครับ กลองเล็กนี่ก็เป็นส่วนประกอบสำคัญของกลองชุดนะครับ รูปร่างลักษณะกลองเล็กที่ใช้บรรเลงร่วมกับกลองชุดก็จะมีลักษณะเหมือนกับกลองเล็กที่ใช้ในวงดุริยางค์เลย นะครับ หรือวงโยธวาทิตนั่นเองครับ แต่ว่าจะมี ความสั้นกว่านะครับ ขนาดเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหกคูณสิบสี่ นิ้วครับก็จะมีหน้ากว้าง สิบสี่ นิ้วนะครับ ยาว สิบหก นิ้วนะครับ อ่าก็ จะนำมาบรรเลงร่วมกับดนตรีทั่วไปนะครับอ่า คือมันเป็นสีสันของกลองนะครับ กลอง snare เนี่ยก็จะเล่นในจังหวะขัด นะครับ เพื่อให้เพลงนั้นมันเกิด อาอารมณ์เพลง ที่หลากหลายขึ้นไปนะครับทำให้ฟังแล้วรู้สึกสนุกสนานขึ้นนะครับอันนี้คือกลอง snare นะครับ ส่วน ต่างๆองค์ประกอบนั้นก็แต่ละยี่ห้อก็จะคล้ายๆกันนะครับ วัสดุก็จะถูกจะแพงตาม เกรดของวัสดุนั้นๆไปนั่นเองครับ ใช้ไม้อะไร ใช้โลหะ ขึงหนังอะไรใส่หนังยี่ห้ออะไรมาให้ นะครับ ก็สามารถซื้อแยกได้นะครับ สมมุติถ้าเราจะซื้อกลองชุดหนึ่งชุดเนี่ย เขาจะให้พื้นฐานมาอยู่แล้ว แต่เราจะสามารถเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ ตามที่เราชอบเลย อ่ะทีนี้มาดู อันที่สามนะครับก็คือฉาบนะครับ หรือ chambel นะครับ ฉาบนี่ก็เป็นส่วนประกอบอีกชิ้นหนึ่งของกลองชุดนะครับ ก็เหมือนกับฉาบที่ใช้บรรเลงในวง ดุริยางค์หรือโยธวาทิตนะครับ ที่ว่าเขาจะใส่ไปในมือ ตีประกบกันนะครับ แต่อันนี้ เขาจะตีเดี่ยวทีละใบนะครับ ก็มีตั้งแต่ สิบสี่ นิ้ว สิบหก นิ้ว สิบแปด นิ้ว ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ก็ใช้ในการตีส่ง หรือตีเป็นจังหวะก็ได้นะครับอ่าอย่างในรูปกรอบสีเขียวนี่ครับที่ครูเอาเมาส์เนี่ย อันนี้ก็คือเป็น ฉาบหลายๆแบบหลายขนาดสังเกตไหมครับ ถ้าเรามอง ลายตะปุ่มตะป่ำที่อยู่บน ฉาบแต่ละใบเนี่ย มันก็จะส่งผลด้านเสียงเหมือนกันนะครับ คือเขาจะออกแบบมาว่าการที่เราทำเป็นรอยตะปุ่มตะป่ำเยอะเท่านี้เสียงจะออกมาประมาณนี้ สังเกตว่าสีก็จะทำให้ต่างกัน เนื้อโลหะที่เอามาทำเนื้อทองเหลืองเนี่ย ก็จะมีเกรดที่แตกต่างไปตามราคาตามยี่ห้อนั้นๆนะครับ อย่างรูปร่างนะครับ อ่ากรอบสีเหลือง ก็จะมีฉาบที่เจาะรูด้วย เดี๋ยวเราจะเรียกฉาบแบบนี้ว่า ฉาบเอฟเฟกต์นะครับ อ่าก็เหมือนสร้างสีสัน ในการตีกลองนั่นเองเพื่อให้มันมีเสียงหลากหลายนะครับ อ่าต่อมา ข้อสี่นะครับ hi-hat ครับอ่าก็เรียกทับศัพท์เลย hi-hat ก็คือการเอาฉาบสองใบ ขนาด สิบสี่ นิ้วเนี่ยหรืออาจจะ สิบห้า ก็ได้นะครับ เอามาวางประกบกันนะครับอ่ะอย่าง ในกรอบสีแดงเห็นไหมอ่า ก็เขาจะมีขามาให้นะครับ เอาฉาบสองใบไว้ข้างบนเห็นไหมตรงเมาส์ที่เป็นรูปมือเนี่ย นะครับใบล่างหนึ่งใบบนหนึ่งใบแล้วก็จะมีอ่าสกรูน็อตยึด มันจะลอยจากกัน ถ้าเรา เหยียบ pedal ข้างล่างนะครับ ตามมือเมาส์นี่นะ เหยียบลงไปฉาบก็จะสนิทกัน เวลาตีมันก็จะเกิดอีกเสียงหนึ่ง เมื่อเราไม่เหยียบ pedal ลงไป ตีแบบที่มันเปิดมีระยะห่างกันเนี่ย ก็จะให้เสียงอีกแบบหนึ่งนะครับ ตามความต้องการของ ผู้บรรเลงหรือแนวเพลงนั้นๆนะครับ รูปกรอบสีฟ้านี่ก็เป็นรูปใกล้ๆนะครับ อืมครับก็สามารถทำเสียงได้ หลายๆเสียงนะครับในอันเดียวกันนะครับ เดี๋ยวพอลงภาคปฏิบัติ แล้วนักเรียนก็จะได้ยินเสียงได้เห็นภาพชัดเจนกว่านี้เนาะ อ่าครับ ต่อมาข้อห้านะครับ tom tom หรือเรียกง่ายๆเลยก็คือกลองทอมนั่นเองที่มันติดอยู่กับ กลองชุดก็จะมีขนาดเล็กกลางใหญ่ ครับก็จะมีตั้งแต่ แปด นิ้ว สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้ว สิบสาม นิ้ว สิบสี่ นิ้ว มีหลายขนาดครับจนถึง สิบแปด นิ้วเลยก็มีนะครับ แต่โดยมาตรฐานทั่วไปก็ สิบ นิ้ว สิบสี่ นิ้ว สิบหก นิ้ว หรือ แปด นิ้ว สิบสอง นิ้ว สิบหก นิ้วนะครับ ที่แถมมากับกลองเราก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ ก็ สามารถปรับจูนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เบสดรัมอันแรก snare drum อันที่สองหรือกลองทอมนะครับ สามารถปรับความตึงความหย่อนของหนังได้ ตามที่เราต้องการเลย นะครับ ว่าเราชอบ ให้มันเสียงสูงเสียงต่ำแบบไหนนะครับ ตีแล้วไม้กระเด้ง มากกระเด้งน้อยนะครับ อยู่ที่การปรับหนังด้วยเหมือนกันครับ ส่วน ลูกอ่าอะไรไงลักษณะการบรรเลงร่วมนะครับ ก็เอาไว้เวลาโซโล่หรือ ทำเป็นลูกส่งในท่อนเพลงนั้นๆนะครับ ก็เราจะใช้การตีกลองทอมนี่ร่วมไปในเพลง ก็จะทำให้มีสีสันมากขึ้นนะครับ ต่อมา floor tom นะครับ floor tom ตัวนี้ก็คือเป็นทอมลูกที่สามนั่นเองครับ จะอยู่ทางด้านขวามือ ถ้าเรานั่งในกลองชุดนะ จะเป็นกลองใบใหญ่ ประมาณ สิบหก นิ้วนะครับ กว้างคูณยาว สิบหก นิ้วเท่ากัน หรืออาจจะยาวกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ผู้ออกแบบนะแล้วแต่ยี่ห้อเลย อันนี้เขาจะมีขาตั้งให้สามขาครับดูในกรอบสีเหลืองเนาะ จะมีขาตั้งหนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็จะให้เสียง ที่ลงเสียงต่ำได้ มากกว่าทอมหนึ่งทอมสองนะครับ แต่จะไม่ต่ำเท่ากับ เบสดำนะครับ หรือกลองใหญ่อันแรกนั่นเอง ดูต่อมา อันนี้เราก็จะเคยเห็นเนาะที่ เป็นเหล็ก กล่องๆนะครับนี่จะเรียกว่า cowbell ครับครูก็เอารูปให้ดูสามรูปนะครับ cowbell เนี่ยเขาบอกว่าพัฒนามาจาก กระดิ่งผูกคอวัว นะครับ ก็ ใช้ผูกคอวัวเพื่อส่งเสียงให้คนเลี้ยงวัวเนี่ยรู้ตำแหน่งนะครับ ทีนี้เขาก็ดัดแปลงมาใช้ การตีกลองชุดก็นิยมเล่นกับดนตรีซาลซ่านะครับหรือการประกอบ ลีลาแถบลาตินอเมริกา บ้านเราก็ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอลำหรือแนวเพลง ชาชาชาหรือเราเรียกติดปากว่าสามชานะครับ ก็จะเป็นกรอบสีแดงข้างบนตามเมาส์มือ นะครับอ่านี่คือถ้าเราไปซื้อแยกจะเป็นอย่างนี้มา รูปที่สองก็คือการติดตั้งกับเบสดำใช่ไหมครับ เราจะติดกับเบสดำหรือกลองใหญ่ด้านล่างนะครับ มันจะเป็นกิ๊บล็อกเงี้ยแล้วก็ไขน็อตบีบเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ เราก็ตีประกอบจังหวะร่วมเข้าไป ในเพลงนั้นๆที่เราต้องการนะครับอ่านี่คือ cowbell ออกมาโอ้อันนี้ขาดไม่ได้เลยนักเรียน อันที่แปดครับ ไม้กลองชุดนะครับ มาดูข้อหนึ่งกันเลย ขนาดไม้กลองชุดนะครับ ถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างแรกเลย เพราะมือกลองย่อมต้องการความเหมาะสมกับมือ ในเวลาการจับเนี่ยต้องกระชับมือคนเรามือเล็กมือใหญ่ไม่เท่ากันเนาะ บางคนอาจจะใช้ไม้ที่ขนาดใหญ่หรือขนาดเล็ก ตามความชอบนักเรียนต้องลองไป ซื้อมาลองดูศึกษามาลองดูนะครับ ก็จะมี สาม เอส สอง บี หรือ ห้า เอ นะครับ ความหมายก็คือยิ่งตัวเลขมาก ขนาดเส้นรอบวงของไม้ก็จะเล็กลง เช่น เจ็ด เอ ก็จะมีขนาดไม้เล็กกว่า ห้า เอ นะครับ แต่ก็ต้องดูตัวอักษรภาษาอังกฤษด้วยนะ อ่า อย่างเช่น สาม เอส จะมีเส้นรอบวงที่ใหญ่กว่า สอง เอ นะครับ อันนี้ก็ครูจะให้ตัวอย่างมาดู เห็นไหมนักเรียน อย่างแถวบนเนี่ย ตามรูปมือเมาส์นะ เห็นไหม ห้า เอ เจ็ด เอ อ่า เรียงลงมา ห้า บี ครับ หรือจะมีบอกว่าไม้อันนี้ใช้กับแนว ล็อก แนวเมทัล นะครับ ส่วนไอ้รูปแถวล่างนี่ก็คือ จะเป็นหัวมุกนะครับ ก็คือไม้เนี่ย หัวไม้เนี่ยเขาจะเอาพลาสติกแข็งๆเนี่ยมาครอบอีกทีหนึ่ง เพื่อเวลาตีแล้วเนี่ย attack ของการลงไม้หรือเสียงที่ดังออกมาเนี่ยก็จะพุ่งมากขึ้นนั่นเองนะครับ หรือถ้าเราไปตีเครื่องทองเหลืองอย่างเช่นแฉหรือตีคาเบล เสียงมันก็จะเกิดความใสกว่าเดิมนั่นเอง ก็อยู่ที่เราเลือกนะครับ ทีนี้ไม้กลอง ทีนี้มาดูเรื่องหัวไม้ อ่า หัวไม้ก็สำคัญนะครับ เพราะมันต้องสัมผัสกับ hi-hat อยู่ตลอดเวลานะครับ หรือสัมผัสกับหนังกลองนะครับ ก็จะมีทั้งแบบหัวไม้ แบบหัวพลาสติก หรือเป็นแบบแส้นะครับ นักเรียนดูในรูปด้านล่างนะลูก แล้วก็มีแบบนวมนะครับ รูปทรงไม้จะมีแตกต่างไป คือที่เอามาเนี่ย สามารถใช้ตีร่วมกับกลองชุดได้เลยนะครับ ถ้าใช้แส้เนี่ย เสียงกลองที่ตีออกมาก็จะนุ่ม soft ๆลงนะครับ หรือเช่นไม้ที่มันเป็นหัวกลมๆเนี่ย เป็นหัวอย่างเงี้ยนุ่มๆกลมๆเงี้ยนะครับ ก็เวลาเราอารัวรัวฉาบเนี่ยก็จะให้ความ smooth ที่มัน smooth ขึ้น ก็เล่นได้หลากหลายแนวครับ อยู่ที่เราเลือกใช้นะครับ เช่นเพลงป๊อป เพลงร็อก เพลงแจ๊สนะครับ ก็จะใช้ อันนี้เอาไว้เลือกใช้มากกว่า เราไม่จำเป็นต้องมีไม้ทุกทุกทุกแบบก็ได้ครับ อยู่ที่เราเลือกใช้ แต่ถ้าเกิดว่าแนวเพลงที่เราเล่น อยากให้ออกมาแบบนี้ หรือเขาใช้เสียงแบบนี้ ก็ลองศึกษาว่า อ๋อ ไม้แบบนี้จะตีได้เสียงแบบนี้ออกมา นั่นเองครับ เป็นตัวเลือกคร่าวๆเนาะ ต่อมาชนิดของไม้นะครับ ก็ไม้ที่นิยมเอามาทำไม้กลองเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นไม้เมเปิลเนาะ เป็นสีขาว แล้วก็ไม้โอ๊กนะครับ ซึ่งเป็นชื่อที่เราคุ้นหูอยู่แล้ว ซึ่งจะมีน้ำหนักเบาเหมาะกับทุกแนวเพลงนะครับ นอกนั้นยังมีไม้ฮิคคอรี่ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะจะหนักหน่อย ใช้เล่นพวกเพลง Heavy Rock Heavy Metal ตีหนักๆ หวดเข้าไปอะไรเงี้ยครับ เพื่อให้ sound มันออกมาหนักแน่น อ่า ก็อยู่ที่การเลือกใช้นะครับ ไอ้ไม้ Hickory เนี่ยมันคือไม้แบบเดียวกับทำไม้เบสบอลเลยครับ จะมีความแข็งแรงทนทานสูงไม่หักง่าย นะครับ แต่จะได้เสียงสู้ไม้เมเปิลกับไม้โอ๊กไม่ได้ อันนี้ ครูว่าอยู่ที่ความชอบครับ ถ้าคนไม่ได้ซีเรียสเรื่อง sound เท่าไหร่ก็คือ ใช้ไม้กลองธรรมดาก็ตีได้นะครับ ก็อยู่ที่การคุมมือด้วยเหมือนกันว่า เราลงมือเนี่ยน้ำหนักมากน้อยเพียงใด ตีตรงกลางกองไหม หรือตีขอบกองก็ให้เสียงที่แตกต่างกันไปเหมือนกัน อันนี้ต้องลองดูเนาะ อันนี้เราเรียน รู้จักกับอุปกรณ์ไปก่อนนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับ ไม้ทุกอันหักได้ ราคาถูกราคาแพงนั้นก็อยู่ที่ยี่ห้อแบรนด์ และก็วัสดุที่เอามาทำนะครับ ตามความชอบของบุคคลนั้นๆนะครับ ต่อมาอันนี้สำคัญครับ เก้าอี้กลองนะครับ ไม่มีเก้าอี้นั่งไม่ได้ครับ ยืนตีนี่ลำบากเนาะ ก็ การตีกลองทุกครั้งนี่ก็ต้องนั่งตี ก็จะมีเก้าอี้อยู่สามแบบนะครับ เก้าอี้สำหรับมือกลองก็ทำจากวัสดุคุณภาพ ที่ค่อนข้างแข็งแรง เพราะว่า รับน้ำหนักต้องรับน้ำหนักได้มากนะครับ เพราะมือกลองตีไปก็ต้องโยกตัวไปเนาะสนุกสนานเนาะ แล้วมือกลองแต่ละคนก็น้ำหนักไม่เท่ากัน นะครับ เขาก็เลยจะทำเบาะขึ้นมา ให้มีความนุ่มและรูปทรงที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รูปทรงกลมอย่างในกรอบสีชมพูตามเมาส์มือไปเลยนะ อ่า หรือจะเป็นอันกลางกรอบสีเขียวเหมือนอานจักรยานเลย แล้วก็อันสุดท้ายกรอบสีส้มนะครับ มีพนักพิงด้วย นุ่มสบาย ราคาแตกต่างกันครับ ยิ่งมี option เสริมเยอะเท่าไหร่ ก็สะดวกสบาย และก็พร้อมกับราคาที่ แพงขึ้นนะครับ อ่า อันนี้ก็ เป็นส่วนของเก้าอี้กลองชุดนะครับ เราก็เลือกเอาว่าเราถนัดแบบไหนเนาะ มันก็คงจะเหมือนเรานั่งเก้าอี้นี่แหละ เราชอบแข็งชอบนุ่ม บางคนชอบแบบกลม บางคนชอบแบบเป็นอานม้า เหมือนอานจักรยาน อยู่ที่เราเลือกเลยครับ ต่อมานะครับ อันที่สิบก็คือหนังกลองนะครับ ก็คือเสียงกลองเนี่ยจะเริ่มต้นที่หนังกลองเลยนะครับ คือมันจะ สร้างเสียงการสั่นสะเทือนควบคู่กับตัวถังกลองนะครับ อ่า แต่เสียงเนี่ยจะเกิดจากหนังกลองเลยสำคัญเลยนะครับ เมื่อเรานำไม้กลองตีลงมาที่หนังกลองไม่ใช่เป็นกลอง ประเภทใดก็ตาม มันก็จะเกิดการสั่นสะเทือนที่หนังนะครับ แล้วก็เกิดเสียงขึ้นมานะครับ กลองเราก็จะ วัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางกันเป็นหน่วยเป็นนิ้วนะครับ หนังกลองนั้นก็จะแบ่งไปตามประเภทของกลองนั้นๆนะครับ เช่นกลองทอม แล้วก็จะใช้หนังกลองทอมเพื่อให้โทนเสียงทุ้ม กลอง snare ก็จะใช้หนังกลอง snare โดยเฉพาะเพื่อให้โทนเสียงกลางและเสียงนั้นแหลม นะครับ ตามความต้องการ ส่วนกลองใหญ่หรือ bass drum เราก็จะใช้หนัง ที่ใหญ่นะครับ ทีนี้ รายละเอียดของหนังกลองเนี่ยก็จะคร่าวๆเนาะ หนังกลองเนี่ยก็จะมีทั้งแบบบางแบบหนา หนังที่เป็นหนังน้ำมัน หรือหนังสองชั้นนะครับ หรือหนังที่ เป็นลายตารางเหมือนลายกระสอบนะครับ ก็อยู่ที่การเลือกใช้นะครับ อย่างตัวอย่างรูปที่ครูเอามาให้นักเรียนดูนะครับ อย่างในกรอบสีเขียวเนี่ย ก็คือ ขนาดของ หนังนะครับ อย่างขวามือสุด ในกรอบสีเขียวนะครับ เป็นหนัง snare แล้วก็มาทอมหนึ่งทอมสองทอมสามตามเมาส์นะ แล้วก็ใบใหญ่สุดนี่เป็น หนังของกระเดื่องหรือ bass drum นะครับ หนังจะมีทั้งด้านบนและด้านล่าง นะครับ ความหนาก็จะเป็นด้านบนที่หนากว่า เพราะว่าต้องรับแรง กระทำจากการ ตีน้ำหนักไม้ลงไป นะครับ หนังล่างก็มีผลต่อเสียงเหมือนกันครับ มันจะไปควบคู่กัน นะครับ ส่วนรูปทางด้านกรอบขวาสีน้ำเงินนี้นะครับ ก็ เป็นสีสันแล้วกัน ก็คือมันไม่ใช่มีเฉพาะหนังสีขาวสีดำหนังใสอย่างเดียว มีสีอื่นด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่เอามา ทั้งสีฟ้าสีเหลือง สีม่วง สีแดง สีเขียว สีชมพู ก็เป็นสีสันกันไปนะครับ ราคาก็ตาม ขนาดและคุณภาพ ส่วนการปรับจูนหนังกลองนั้นเราจะปรับตรง ที่ปรับ ความตึงความหย่อนที่ข้างตัวถังกลองนั้นๆนะครับ ก็ เราก็เลือกเอาเราชอบโทนเสียงแบบไหนเนาะ อ่านะครับ อันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือกระเดื่องนะครับ กระเดื่องคืออะไร นะครับ กระเดื่องก็คือเขาจะเรียกตาม เครื่องจักรนาฬิกานะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแกนยก ใช้กับเบสดรัมหรือกลองใหญ่ ไอ้ลูกใหญ่ข้างล่างนั่นเองนะครับ โดยจะเป็นขาที่เหยียบนะครับ มีหน้าที่ควบคุมจังหวะไปกับซาวเบสก็คือกีตาร์เบสนั่นเองเนาะ เป็นจังหวะหนัก นะครับ ก็ ถือเป็น ตัวหลักนะครับ ของทุกๆแนวดนตรีเนาะ กระเดื่องก็จะมีทั้งแบบกระเดื่องเดี่ยว กระเดื่องคู่ให้เลือกใช้งานนะครับ เอาดู กรอบรูปทางซ้ายมือสุดกรอบสีเขียวนะครับ นี่เราเรียกว่ากระเดื่องเดียวนะครับ ก็คือจะมีหัวและที่เหยียบ อันเดียวถ้วน นะครับ ส่วนรูปตรงกลางกรอบสีแดง เราเรียกว่ากระเดื่องคู่นะครับ ใช้เท้าได้ทั้ง ทั้งขวาและซ้ายเลยนะครับ จะมีหัวกระเดื่อง สองหัว ซึ่งหัวกระเดื่อง ไม่ว่าจะเป็นกระเดื่องเดี่ยวกระเดื่องคู่นี้นะครับ หัวกระเดื่องนั้นก็จะมีลักษณะแตกต่างกันออกไป ตามความต้องการที่จะได้เสียงนั้นๆออกมาครับ กระเดื่องคู่มีไว้ทำไม มีไว้ใช้กับพวกเพลงแนวร็อกเมทัลนะครับ เพลงดนตรีที่ มีสัดส่วน ของกลองของการใช้เบสดรัมเยอะ นะครับ เขาก็จะใช้การรัวกระเดื่องนะครับ ก็กระเดื่องคู่ก็จะช่วยให้การ เหยียบกระเดื่องนั้นทำได้ไวขึ้น แต่ก็มีนักดนตรีหลายท่านนะครับ ที่ใช้กระเดื่องเดี่ยว ก็สามารถ เหยียบได้เร็ว พอๆกับกระเดื่องคู่นะครับ แต่กระเดื่องคู่นั้นก็จะอเนกประสงค์กว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงแนวไหนก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเหยียบกระเดื่องคู่ก็ได้นะครับ ถ้าเพลงนั้นใช้แค่กระเดื่องเดียว เราก็ใช้กระเดื่องเดียว แต่เราก็สามารถซื้อกระเดื่องคู่ติดไว้ก็ได้ เมื่อเจอเพลงที่เป็นกระเดื่องคู่ หรือเราอยากจะใส่เราก็สามารถใส่ได้เลย ก็เป็น option เสริมนะครับ ส่วนรูปขวามือรูปสุดท้ายสีน้ำเงินนะครับ กรอบสีน้ำเงิน เป็นการติดตั้งกระเดื่องครับ ก็คือ เราจะเอาตัวกระเดื่องที่เหยียบเนี่ย ติดเข้าไปกับ ตัวถังกรองของ กลองใหญ่ตัวล่างนะครับ เขาจะมีน็อตสกรูเนี่ยไขเพื่อให้ แถบเหล็กเนี่ย มันจับกับขอบไม้กลองนะครับ ขอบถังกรองของกระเดื่อง เอ้ยโทษของ ตัวกลองใหญ่ข้างล่าง ครับ มันจะบีบกันแน่นเลย นะครับ แล้วเราก็สามารถปรับ ไอ้ก้านกระเดื่องและหัวกระเดื่องเนี่ย ให้สูงกลางต่ำได้นะครับ สามารถเอาหกเหลี่ยมหรือประแจไขได้นะครับ สปริงที่มันเป็นตัวดึง หรือโซ่ที่มันเป็นกลไกตรงนี้นะครับ สามารถปรับความสั้นยาวตึงหย่อนได้ตาม ที่เราต้องการ คือเราเหยียบไปเราจะรู้ว่าเฮ้ยมัน มันเด้งกลับเร็วเกินไป หรือมันเด้งกลับช้าเกินไปนะครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ แต่ส่วนถ้าเราไปซื้อมาเนี่ย เขาก็จะปรับกลางๆมาให้ก่อนเพื่อให้เรามา ปรับจูนให้เข้ากับตัวของเราเองครับ ก็สำหรับ อุปกรณ์กลองชุดเบื้องต้นนะครับ ในเนื้อหาการเรียนวันนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้ครับ ก็ ขอให้นักเรียนนะครับ ทุกคนก็ ทำใบงานนะครับ ตามที่ครูที่ปรึกษาได้นำไปแจกนะครับ โดยดูเนื้อหาจากใน วิดีโอ การสอนอันนี้นะครับ ประกอบก็ได้ หรือเราจะค้นคว้าเพิ่มเติม หาข้อมูลจากสื่อทางด้านอื่นก็ได้ นะครับ ก็ สำหรับครูนะครับ ก็ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ดูวิดีโอ การสอนนี้จนจบนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดครูก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ